สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ตาจะพาไปชม งานวัน Grape and Fall Festival Parade นะคะ ที่ St. James เมืองเล็กๆของมิสซูรี อันนี้คุณสามีถ่ายกับมิสเตอร์สกอตที่เป็นทหารผ่านศึกในสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ ก็เข็นพากันไปข้างหน้า เพราะว่าวันนี้อาสามาช่วย พาคนชราที่เป็นทหารผ่านศึกนะคะ มาดูขบวนพาเหรดที่ตั้งต้นที่ ศูนย์ Veterans Home นะคะ ขบวนพาเหรดก็เริ่มต้นที่บ้านพักทหารผ่านศึก ก็ต้องมีอาสาสมัครมาช่วยเจ้าหน้าที่ดูแลคนชราที่เป็นอดีตทหารนะคะ ที่มาใช้ชีวิตบั้นปลายที่นี่ พาชมพาเหรดริมถนน ก็นี่ก็เป็นการตั้งขบวนนะคะ มีลูกเสือมีทหาร นะคะ แล้วก็มีทหารผ่านศึก นี่ขบวน chopper ค่ะ อันนี้ก็ทหารผ่านศึกนะคะ ที่ อาสามาร่วมขบวน บางคนก็ใช้รถเข็น บางคนก็จะพอเดินไหว นี่อันนี้สงครามเกาหลีค่ะ อันนี้ก็ เชิญชวนเข้าไป ร่วมสมทบทุนให้กับทหารผ่านศึกนะคะ อันนี้ขบวนเด็กๆ ก็จะมีเริ่มมีการแจกเป็นลูกอมเห็นไหมคะ ถือถุงกัน สังเกตไหมคะเด็กๆริมถนนเต็มเลย เพราะว่าเขาจะโยนลูกอมมาให้ข้างถนน อันนี้ก็เป็นโรงเรียน high school ที่มาร่วมขบวนพาเหรดวงโยธวาทิตนะคะ โรงเรียนที่ใหญ่หน่อยก็จะมี เชียร์ลีดเดอร์ มีทั้งอ้วนทั้งผอมนะคะ ที่นี่เขาเป็นเมืองเล็กๆก็เลยตัวเลือกน้อยหน่อย อันนี้ก็ใส่ชุดเต็มที่นะคะ วงโยธวาทิต นี่แค่นางงามเด็กๆค่ะ งานพาเหรดก็จะมีเด็กๆมารอริมถนนที่ปิดเต็มไปหมด เพราะว่ามีการแจกลูกอมตลอดเส้นทางพาเหรดนะคะ จากบรรดาห้างร้านแล้วก็ฟาร์มองุ่นที่มาร่วมขบวนพาเหรด นี่ค่ะเห็นไหมคะถือกระป๋องกันมานี่ก็คือลูกอมนะคะ เด็กๆก็จะ มีถุง พลาสติกใบหนึ่งมาเก็บลูกอมเก็บลูกกวาดนะคะพ่อแม่ก็คอยกำกับอยู่ข้างๆนี่ค่ะ อันนี้ก็ฟาร์มองุ่นก็มาแจกลูกอม นะคะถือถุงก็ ใบเริ่มเลยนะคะลูกอมเต็มไปหมด คนนี้ก็มีบางทีบางคนก็เป็นหวานเย็นก็มีนะคะ แล้วก็โฆษณาไปในตัวก็แจกนามบัตรให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเด็ก อันนี้ก็เชียร์ลีดเดอร์ของอีกโรงเรียนนึงค่ะก็น่ารักดี โรงเรียนนี้รู้สึกจะหุ่นดีหน่อย แล้วก็วงโยธวาทิตก็ใส่ตัวแต่งตัวสบายๆใส่กางเกงยีนกับเสื้อฟอร์มสีแดงนะคะ น่ารักกันดี แล้วก็แมคโดนัลด์ก็มาร่วมขบวนด้วยนะคะ ก็มาโปรโมทก็แจกลูกอม นี่ก็แจกลูกอมกันยาบางทีก็เป็นสร้อยลูกปัดอย่างที่เห็นถือกันนะคะแจกสร้อยลูกปัดบ้างแจกลูกอมบ้าง อันนี้ขบวนจักรยานค่ะน่ารักเชียว อันนี้ขบวน โรลเลอร์สเก็ตนะคะ นี่นะเด็กๆมีความสุขกันมาก ลูกอมเต็มถนน อันนี้อีกขบวนหนึ่งนะคะเป็นพาเหรด ของพวกชาวนาชาวไร่อะไรอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็อีกโรงเรียนหนึ่งวงโยธวาทิตอันนี้ไม่มี leader นี่ก็อีกฟาร์มหนึ่งนะคะฟาร์มองุ่นก็แจกลูกปัดนะคะ นี่ไหมคะลูกปัดสีม่วงเต็มเลย อันนี้ก็นางงามอีกคนนึงนางงามเด็กๆ นี่ก็ฝั่งตรงข้ามก็เด็กๆก็รอ รับลูกอมนะคะเห็นไหมคะถุงเริ่มเยอะแล้ว วันนี้ก็มาแจกของ อันนี้ก็ขบวนของ martial art คือศิลปะการป้องกันตัวนะคะ นี่ค่ะก็มาโปรโมท โรงเรียนกัน บรรดา อันนี้รถเก๋ๆ ขบวนพาเหรดมาเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็โรงเรียนนะคะอันนี้มีชุดสวยหน่อยแต่ว่าเทรดเดอร์บางคนก็อวบมาก เห็นไหมคะคนข้างหลังนี่ ตัวอวบเลยแหละถ้าเป็นเมืองไทยคงไม่เจอหุ่นอย่างนี้ วงโยธวาทิตโรงเรียนนี้เต็มที่หน่อยชุดอลังการ ตอนนี้มาอีกฟาร์มนึงแล้วค่ะ นี่ขบวนรถโบราณ รถเก๋ๆเก่าๆ สวยดีนะคะเนี่ย โชว์รถโชว์คนอันนี้ก็ฟาร์มองุ่นอีกฟาร์มหนึ่ง นี่ฟาร์มอันนี้โชว์สุนัขด้วยค่ะมาร่วมขบวนแต่งตัวน่ารักเชียว น้องหมาเดินกันหนาอีกกันใหญ่เลย เนี่ยมีเข็นรถด้วย น่ารักจัง วันนี้ดีไม่ร้อนค่ะน้องหมาก็เลยสบายหน่อย อันนี้วงโยธวาทิตอีกโรงเรียนนึงค่ะไม่มี leader มีแต่ดนตรีนะคะ อันนี้ก็นางงามอีกคนและนางงามเด็กๆค่ะ ขบวนพาเหรดห้างร้าน หรือไม่ก็จะมีหาเสียงก็มาแจกธนบัตรกันที่นี่แหละค่ะ เดินกันน่าดูเลย วันนี้อากาศสบาย อันนี้ขบวนรถดับเพลิงของเมือง St. James ค่ะ นี่รถแทรกเตอร์ของที่นี่ นี่รถม้า ม้าตัวใหญ่มากๆ นี่ม้าใหญ่เริ่มเลย เทียบกับรถข้างหลังสิคะเห็นไหมคะ แต่ม้าสวยมาก นี่ก็ขบวน รถม้าขบวนม้า ม้าสวยจัง สง่างามค่ะ เหมือนคาวบอย นี่ม้าตัวใหญ่ ใหญ่เบ้อเริ่ม นี่ม้าเด็ก <laughs> คนขี่เด็กๆน่ารักเชียว นะคะนี่ก็จะใกล้ที่สุดขบวนละ เด็กๆก็เริ่ม ทยอยกลับบ้าน อันนี้จะบรรดาทหารผ่านศึกค่ะ แล้วก็ดิฉันถูกสามีแอบถ่ายรูปว่าถ่ายรูปนั่นแหละ <laughs> นี่ก็เลยถ่ายย้อนไปมั่ง ซึ่งก็มีสามีอยู่ในภาพนะคะ แชะภาพกันสักรูปสิคะก่อนกลับ คุณสามีชอบทำการกุศลค่ะ